ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผม สำหรับการแสดงที่ทุกคนได้เห็นกองธงเมื่อกี้นะครับผมกับ การรำดาบของ สมาชิกท่านนี้นะครับผมเป็น สมาชิกจากชมรมสองแควรณยุทธนะครับผม
พระพุท
ซึ่งชมรมสองแควรณยุทธนะครับผมเกิดจาก
ธางาม
การรวมตัวของ คนชอบดาบจากหลายช่วงวัยนะครับผม
วัน พระนเรศวร
ซึ่งบทเอื้อนที่ทุกคนกำลังจะบทเสภาที่ทุกคนกำลังได้ฟังนะครับผมเป็นบทเสภาที่ขับร้องโดยอาจารย์พิริยะนามปักษานะครับผม
มหาราช องค์ราชัน สถิตมัน รวมพระทัย ใจสอง แคว กราบเคารพ ศิลศาสตร์ครูอาจารย์
ซึ่งที่ทุกคนกำลังเห็นนะครับผมเป็นการ
ประสิทธิ์สารสืบ
ไหว้ครูตำรับ
สา
พุทธไทยสวรรค์นะครับผม
ทางสองแคว ไทย รณยุทธลูกสองแคว
ซึ่งที่ทุกคนกำลังเห็นนะครับผมเป็นการรำดาบโดยนักดาบครูอ้วนนะครับผม
มีแพ ไกร ลูกหลานได้ รำเรียนเพียรฝึก ตน
ซึ่งการรำที่ทุกคนกำลังได้เห็นอยู่นะครับผมเป็นการรำจากสำนักเพชรพุทธไทยสวรรค์นะครับผมรำด้วยตำรับพุทธไทยสวรรค์นะครับผม เป็นความอ่อนช้อยที่แฝงไปด้วยพละกำลังนะครับผม สำหรับการรำที่ทุกคนกำลังดูอยู่นะครับผมเขาเรียกว่าการรำคมสี่ทิศครับผม ซึ่ง ชมรมสองแควรณยุทธนะครับผมเกิดจาก คนที่ชอบดาบหลายช่วงอายุวัยนะครับผมไม่ กำหนดเพศกำหนดวัยนะครับผมทุกคนสามารถมาร่วมสืบสานแล้วก็ ร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยได้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นดาบไทยง้าวหรือว่ามวยนะครับผม สำหรับที่ทุกคนเห็นนะครับผมเป็นการรำวีระมหาเทพนะครับผม สำหรับท่าที่ทุกคนเห็นนะครับผมเป็นท่า หงส์ปีกหักนะครับผม ซึ่งนักดาบที่ครู ซึ่งนักดาบที่ทุกคนเห็นนะครับผมชื่อนักดาบครูอ้วนนะครับผมเป็น นักดาบที่ได้การประสิทธิ์ประสาทจากครูพิริยะนาคสะให้เป็น ครูโดยตรงนะครับผม ท่านี้เป็นท่าเสือทำลายห้างช้างทำลายโรงนะครับผม ซึ่งท่านผู้ชมนะครับผมที่ดูอยู่ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะมาสืบสานวัฒนธรรมไทยด้วยกันนะครับผมก็สามารถมาฝึกซ้อมร่วมกันได้นะครับผมที่สี่แยกสวนกลางเมืองพิษณุโลกครับผม ข้างสถานีตำรวจเก่าครับผม ท่านี้นะครับผมชื่อท่าว่ารถล่อนะครับผม
นะครับ ทางชมรมของเราครับชมรมดาบสองแควรณยุทธต้องขอขอบพระคุณเจ้าภาพเป็นอย่างยิ่งครับที่ให้ความไว้วางใจและให้โอกาส ทีมงานเล็กๆของพวกเราครับ แม้ว่าพวกเราจะมีมีทั้งหลากหลายวัยแต่ว่าพวกเราก็ได้รับโอกาสอันสูงสุดนะครับฝาก ผมในตัวแทนของแควรณยุทธขอขอบคุณนะทุกท่านอีกครั้งนะครับนี่ครับท่ารำดาบครับ นะครับก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ รำดาบวีระมหาเทพโดยนักดาบครูอ้วนนะครับ
ขอเสียงตบมือให้กับนักดาบเดี่ยวของเรานะครับวันนี้ ยังไม่ยังรู้จักชื่อเรียงเสียงเรียงนามเลยเนี่ย <laughs> ดาบคู่ดาบคู่